ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับรายการ Good Life นะคะ อยู่ในช่วง Born to be ค่ะ และตอนนี้เอ๊ก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านพลตำรวจเอกโกวิท ภักดีภูมิค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นธรรมเนียมนะคะ Good Life ในช่วง Born to be เนี่ยก็จะให้ท่านเนี่ยเล่าถึงประวัติความเป็นมาว่าเกิดศึกษาที่ไหนค่ะ เชิญเลยค่ะท่าน
ครับ เอ่อผมเป็นคนเกิดที่อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองนะครับเมื่อปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะ
ค่ะ
ก็ปีขานเป็นปีขาน
อืมค่ะ
เป็นเอ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอ่อทำธุรกิจ
ค่ะ
เอ่อโรงเลื่อยจักรและก็เหมืองแร่นะครับ
อืมค่ะ
ผมมีพี่น้อง ชายหญิงเนี่ยเจ็ดคน
ท่านเป็นคนที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ผมเป็นคนสุดท้ายครับเป็นคนที่เจ็ด
โอ้เป็นคนที่เจ็ดเลยนะคะ
นะฮะเป็นคนที่เจ็ด ตอนเด็กๆก็เรียนที่โรงเรียนที่อำเภอนะครับที่โรงเรียนป่าโมกวิทยาศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนไปเรื่อยจนกระทั่งอายุสิบกว่าขวบก็เข้ามาเรียน ต่อที่อยุธยานุสรณ์
ค่ะ
โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาแล้วก็
ค่ะ
เมื่อ จบแล้วก็ไปต่อต่างประเทศนะครับนะก็ไปเรียนอย่างนั้นสำหรับการศึกษาในเบื้องต้น
อืมค่ะ
ก็เป็นนักเรียนที่ เรียนปานกลางนะครับก็เรียนปานกลางก็แต่ชอบเล่นกีฬาตลอด
ค่ะ อ๋อก็คือทั้งเรียนทั้งทำกิจกรรมไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นนัก ครับ จะเป็นนักกีฬาตลอด
ค่ะ
จนกระทั่งมาตอนมัธยมปลายๆเนี่ยเล่นกีฬามากเกินไป
ค่ะแล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลการ ผลผลการเรียนก็ตกต่ำหน่อย
ค่ะท่าน
การเล่นกีฬาเนี่ยผมไปเป็นตัวแทนไปแข่งต่างชาติต่างประเทศหลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อ
ท่านเล่นกีฬาอะไรเอ่ยคะท่าน
เป็นนักบาสเกตบอลนักฟุตบอลนะฮะแล้วก็ต่อยมวยบ้างนิดหน่อย
อ๋อค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็ ไปเรียนอุดมศึกษาที่ ที่สหรัฐอเมริกา
อ๋อค่ะสาขาอะไรคะท่าน
นะครับ ผมไปเลือกสาขา วิศวกรรมสื่อสารนะครับก็คืออิเล็กทรอนิกส์
วิศวการสื่อสารอืม
ตอนนั้นก็ พวกอิเล็กทรอนิกส์นี่กำลังเฟื่องเหมือนกับเรื่องคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้ก็อะไรเงี้ยอะไรที่กำลังเป็นฮิต
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ชอบ จริงๆแล้วเนี่ยที่เลือกเรียนอันนั้นอ่ะ ก็เพราะว่าเป็นความนิยมแต่ใจเนี่ยรักตำรวจตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยมีอุดมการณ์หรือว่ามีความอยากเด็กๆเขาต้องถามว่าอยากเป็นอะไรแสดงว่าท่านอยากเป็นตำรวจตั้งแต่ตอนไหนคะท่าน
ครับตอนวัยรุ่นเนี่ยจริงๆแล้วพวกเด็กเนี่ยก็ต้อง ปาดด่านแรกก็คือบางทีมีปัญหากันเรื่องตำรวจ
อืมพอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะ
วัยรุ่น อันนี้พอเป็นแล้วก็บางครั้งมีปัญหากับตำรวจเราก็คิดว่าเออ ถ้าวันหลังถ้ามีโอกาสเป็นตำรวจได้เราจะไม่ทำตัวอย่างนี้นะเราจะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราจะปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นที่ถูกใจของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้
อืมก็คือแสดงว่าคือเจอเจอเหตุผลหรือว่าเจอปัญหาแล้วก็เลยอยากที่จะเข้ามาที่จะ
ครับอันนั้นมันชั่วแวบหนึ่ง
ชั่วแวบหนึ่งใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วก็พอไปเรียนเรียนกลับมา
ค่ะท่าน
จบปริญญาตรีกลับมา เพลินเนี่ย เป็นชายเนี่ยก็ต้องเป็นทหารหรือตำรวจรับใช้ชาติ
อืม
สักระยะหนึ่ง
ค่ะ
ผมก็เลือกมารับ เป็นตำรวจสมัครเป็นตำรวจเผอิญในช่วงนั้นน่ะ
ราชการ อืม
กองปราบปรามสามยอด พยายามจะตั้งรถวิทยุศูนย์รวมข่าวขึ้นมาต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการสื่อสารมากมาย
อ๋อ คือเอ๊ะกำลังจะถามว่าท่านจบวิศวการสื่อสารแล้วทำไมอยู่ดีๆมารับราชการตำรวจได้
ครับก็เผอิญเป็น
เผอิญใช่ไหมคะ
เป็นเหตุบังเอิญ
ค่ะ
แล้วก็ ผมจะต้องรับราชการอยู่ด้วยเพื่อรับใช้ชาติสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
ก็คิดว่าจะเอาความรู้ที่มีอยู่เนี่ยมาทำศูนย์รวมข่าวรถวิทยุ
อืม
ที่มาตรวจรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะท่าน
สักระยะหนึ่งแล้วก็จะออก
อ๋อ
สักสี่ห้าปี
คือเหมือนกับว่าได้มีโอกาสรับใช้ชาติเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับเพราะทุกคนต้องเป็นทหารหรือก็ตำรวจสักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงค่ะท่านว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยท่านบอกว่าครอบครัวท่านเนี่ยประกอบธุรกิจโรงเลื่อยเหมืองแร่นะคะอยู่ในแถบแถวอ่างทองแถวภาคกลางอะค่ะแล้วตัวท่านเนี่ยมากลับมาเป็นรับราชการตำรวจเนี่ยคือไม่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แบบทักท้วงว่าให้กลับมาทำธุรกิจของที่บ้านเหรอคะ
เอ่อเผอิญพวกพี่ๆต่างๆเนี่ยได้ช่วยทางครอบครัว
ค่ะ
ทำธุรกิจหมดแล้วเมืองแรกก็ดีลงเรื่อยก็ดีก็เหลือผมเป็นคนสุดท้ายทางบ้านก็ตามใจ
อ๋อ อ๋อเพราะท่านเป็นคนสุดท้องใช่ไหมคะ
ให้เลือกอะไร <laughs> คนสุดท้าย ก็ตามใจว่าอยากจะทำอะไรก็ทำผมก็เลือก เอ่อที่จะรับใช้ชาติสักระยะหนึ่งเผอิญที่กองปราบปรามสามยอดนั้น
ค่ะ
ตั้งหน่วยรถวิทยุขึ้นมาตรวจก็ต้องการศูนย์รวมข่าวต้องการการสื่อสาร สถานีวิทยุเสียงย่อก็ต้อง เอ่อบุคลากรที่มีความรู้บ้างทางด้าน
ค่ะท่าน
สื่อสารนะครับมามามาช่วยทางด้านวิศวะ
ค่ะ
ผมก็ไปสมัครก็รับพอดี
อืม
เพอระหว่างทำงานไปนั้นนะได้ผู้บังคับบัญชานายที่ดีคือท่านพลตำรวจเอกชูพลโลหะชาระ
ค่ะ ค่ะ
ท่านมาเป็นผู้บังคับการกองปราบปรามสามยอดช่วงนั้น
ค่ะ
หลังจากทำงานใกล้ชิดกับท่านแล้วก็ติดตามท่านไปก็มีความรู้สึกว่าท่านเป็นคนดี
ค่ะท่าน อือฮึ
แล้วท่านเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กตัญญู
ค่ะ
โดยเป็น นายตำรวจติดตามจอมพลป.ไปส่งถึงเขมรเมื่อตอนปฏิวัติแล้วก็กลับมา
อืม ค่ะ
บอกกับจอมพลสฤษดิ์ว่าผมปฏิบัติหน้าที่นายตำรวจติดตามนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ทั่วแล้วตอนนี้กลับมารายงานตัวว่า
อืม
เอ่ออะไร จอมพลสฤษดิ์ชมเชย ว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูไม่ทิ้งผู้บังคับบัญชาไม่ทิ้งเจ้านาย
อืม อือฮึ
ตามไปส่งถึงที่ จนกระทั่งเสร็จสิ้นภารกิจ ก็ได้ศึกษาชีวิตของท่านมาก็รู้สึกว่าน่าเลื่อมใส
อื ม
ก็ตัดสินใจว่าถ้าเช่นนั้น ถ้าอยากจะรับราชการต่อต้องไปเรียนทางด้านตำรวจเพิ่มนะ
อ๋อใช่เพราะว่าท่านจบมาทางสายวิศวะใช่ไหมคะ
ครับ ผมก็ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยตำรวจ เอฟ บี ไอ ของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีชื่อเสียงทั่วโลกนะครับก็ไปเรียนที่นั่น
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นท่านรับราชการตำรวจมาได้นานขนาดไหนคะ
สี่ห้าปีละ
สี่ห้าปีค่ะ
ครับ ก็เขาจะรับเนี่ยต่อเมื่อ ต้องไปผ่าน ชีวิตตำรวจมาสี่ห้าปีอย่างน้อยๆก็ถึงจะรับเข้าเรียน
อืมคือเหมือนกับว่าต้องมีประสบการณ์
มีประสบการณ์
ค่ะ
ก็ไปฝึกอบรมที่นั่น
ค่ะท่าน
แล้วก็มาเรียนต่อโรงเรียนสืบสวนสอบสวนของกรมตำรวจ
อืม
วิทยาลัยการทัพบกวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเรื่อยมาก็ ไอ้เรื่องความรู้เนี่ยการศึกษาเนี่ยมันไม่มีวัย มันสามารถเรียนทันกันได้นะครับ
ค่ะ อืม
อยู่ที่เรามีความตั้งใจและก็ขวนขวายขนาดไหน
อืม
ผมก็ทราบว่าในการที่รับราชการตำรวจจะต้องรู้กฎระเบียบรู้ การสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะครับก็พยายามศึกษาแล้วก็ทำงานเฝ้าสังเกต
ค่ะ
คนที่เป็นนักสืบเก่งๆคนที่เป็นนักสอบสวนเก่งๆเขาทำตัวยังไงเขาเรียนยังไงก็พยายามศึกษาจากเขา
ค่ะท่าน อืม อืม
แล้วก็ มาทดลองใช้กับตนเองบ้างอะไรบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ ปฏิภาณ
ค่ะ
ของตนเองว่าตนเอง มีความใส่ใจแค่ไหน
อืม
มีความเก็บเกี่ยวแค่ไหนที่จะเก็บเกี่ยวความรู้ ต่างๆนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ทำมาด้วยความตั้งใจนะครับ
แหมกำลังคุยกับท่านพลตำรวจเอกโกวิทเนี่ยกำลังสนุกเลยใช่ไหมคะแต่ว่ามีคำถามหนึ่งที่เอ๊ะลืมถามท่านว่าแล้วเรื่องชีวิตสมรสของท่านล่ะคะ
ครับ
ต้องให้เอ่ยนิดนึงค่ะท่าน
ก็ ผมสมรสเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้านะครับ
ค่ะ
กับคุณดวงใจสุวรรณมาศ
ค่ะ
รัฐศาสตร์จุฬารุ่นสิบนะครับ
อื มค่ะ
ก็ มีบุตรด้วยกันสี่คน
ค่ะ
เป็นบุตรชายสามคน
ค่ะ
บุตรสาวหนึ่งคนคนโตเนี่ยก็จบวิศวะ
อ่าฮะ
นะจากโคโลราโดยูแล้วก็มาจบปริญญาโทศาสตร์ศิลป์จุฬา
ค่ะ อืม
คนที่สองก็โสภิตาเป็นทนายความจบ้
ค่ะ โอ
นิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ไปจบปริญญาโทที่บอสตันยู
ค่ะ ค่ะ
คนที่สาม พันเอกธนพล
ค่ะ
จบจปรรุ่นสี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนต่อ ปริญญาโทที่อเมริกาจบปริญญาโท
ค่ะ
คนที่สี่นั้นก็ เลิศพล
ค่ะ
ก็จบปริญญาตรีที่ อเมริกามาจบปริญญาโทนิเทศที่จุฬาลงกรณ์
อืม
ฉะนั้นบุตรทุกคน
ทั้งสี่ท่าน
ทั้งสี่ท่านเนี่ยจบปริญญาโทหมด
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็มีหน้าที่การงานดีก็เป็นความ สุขใจอันหนึ่งในครอบครัวที่ ครอบครัวเราได้อย่างที่เราหวังไว้ก็คือ มีการศึกษาดีมีความประพฤติดีและเป็นคนที่เป็นพลเมืองดีของประเทศสิ่งนี้ที่เราต้องการมากที่สุดแล้วเราก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ย้อนกลับมา เอ่อ งานราชการตำรวจของท่านเนี่ย
ครับตอนที่ผม ระหว่างช่วงที่อยู่กับ เป็นนายเวรท่านชุมพล โลหะชระนะครับช่วงปลายๆที่ท่านเกษียณ
ค่ะท่าน
ผมก็มีความรู้สึกว่า ดูแล้วไปตรวจราชการแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะที่ท่านเป็นรองอธิบดี กรมตำรวจโรงพักเนี่ยมีบ้านพักเก่าๆอยู่หลังโรงพักเนี่ย
อือฮึ
คล้ายๆเกือบจะเป็นสลัมอยู่แล้ว
สมัยก่อนใช่ไหมคะ
สมัยก่อน
ค่ะ
เนื้อที่ หลังโรงพักก็มีไม่มากมีบ้านอยู่อย่างเก่งก็ไร่สองไร่
ค่ะ ค่ะท่าน
แล้วทำยังไงถึงอยากจะให้ตำรวจเนี่ย ได้อยู่ ใกล้โรงพักที่สุดเพื่อที่จะทำบริการประชาชนได้ทันท่วงทีเรียกการเรียกระดมกำลังหรือการอะไรต่างๆนั้น
อือฮึ ค่ะ
ผมก็คิดว่าสิ่งที่จะทำได้ก็คือ ยกระดับสูงคือการสร้างแฟลต
อือฮึ
นะครับ ก็เผอิญ คุณประสิทธิ์ณรงค์เดชเป็นผู้ว่าราชการเป็นผู้ว่าการเคหะอยู่
ค่ะท่าน
ผมก็ได้นำอันเนี้ยไปปรึกษาหารือคุยกันเป็นเรื่องส่วนตัวว่า จริงๆพื้นที่มีแค่นี้ถ้าจะสร้างบ้านห้องพักได้เยอะแล้วก็ระดมตำรวจได้อยู่มากเนี่ยก็มีทางสูงกันเดียว
อืม ต้องขึ้นไปแนวสูงใช่ไหมคะ
ที่จะทำได้ขึ้นสูงแนวสูง
ค่ะ
ในขณะที่คุณประสิทธิ์กับทีมงานก็เห็นด้วยก็มาทำการสำรวจโครงการเสร็จ
ค่ะ
ทำเป็นเรื่องโปรเจกต์ขึ้นไปเพื่อในห่วงนั้นนะ
ค่ะ
ท่านสมัครสุนทรเวชเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยพอดี
อืม
ซึ่งจะเป็นผู้อนุมัติหรือขออนุมัติครม.นั้น
อือฮึ ค่ะ
ก็เป็นช่วงพอดีเผอิญ ท่านก็นำอันนี้ไปต่อยอดขออนุมัติในครม.
อืม อือฮึ
ที่เราเห็นมีแฟลตอยู่โรงพักทั่วประเทศขณะนี้ที่เป็นแฟลตสูงๆนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านสมัครสุนทรเวช เป็นผู้ ต่อยอด
ค่ะ
แล้วก็นำเข้าขออนุมัติในครม.
อืม
ก็จริง
อือฮึ
แต่คนที่คิดอันแรกเนี่ยคือผม
อ
ที่เป็นอืยู่กองสวัสดิการแล้วก็พยายามทำอันนั้นจนกระทั่งทุกวันนี้ที่เราไปเห็น
ม อือฮึ ค่ะท่าน
ตามแผนทั่วประเทศนั้น
ค่ะ
หลังโรงพักนั้นจะมีที่พักอยู่ด้วย
อืม
เพราะว่าเราทราบว่าตำรวจเนี่ยต้องทำงานหนัก
ค่ะ
การที่ไม่ได้อยู่ใกล้โรงพักต้องกลับไปเวลาเหนื่อยล้ากลับมาตอนดึกดึกดื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องมีความจำเป็นถ้าได้มีแฟลตอยู่ใกล้ๆ
อืม ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนะคะ
ถือว่า ครับอะไร อันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องแฟลตทั่วประเทศ
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นล่ะคะท่าน
หลังจากนั้นผมก็เป็นผู้การสวัสดิการแล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นเรื่อง เรื่องที่ที่เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ไอตอนที่เราไปสู้รบกับคอมมิวนิสต์กับผู้ก่อการร้ายมากๆเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เมื่อออกปฏิบัติหน้าที่ได้รับการบาดเจ็บมาหรือเสียชีวิตมา
ค่ะท่าน
กองสวัสดิการจะต้องมีเงินช่วยเช่นค่าบำรุงขวัญ
อื ม อืม
ค่าทำศพค่าอะไรก็ทั้งตำรวจและครอบครัว ปรากฏว่า
ยังไงคะ
การสวัสดิการเนี่ย <coughs> รายรับ น้อยกว่ารายจ่ายนะครับก็คือ
อืม
คนบาดเจ็บมาก
ค่ะ
สามพัน กว่ารายเป็นเงินถึงสิบกว่าล้านบาทที่ ที่ติด ข้าราชการตำรวจและครอบครัวทายาทที่มีสิทธิ์จะรับอันนั้นนะครับ
ค่ะ
ท่านอธิบดีณรงค์มหานนท์
ค่ะท่าน
<coughs> เป็นอธิบดี ก็ รู้สึกหนักใจว่าเอ๊ะ เราทำไมไปติด เงิน ข้าราชการตำรวจและครอบครัวได้ทำยังไงถึงจะมีเงิน สิบกว่าล้านมาเคลียร์อันนี้นะครับ
ค่ะ
ผมเข้ามารับเป็นผู้บังคับการสวัสดิการใหม่ๆเผอิญตอนนั้นเรื่องกีฬาครับผมได้นำฟุตบอล
อืม
บราซิลซึ่งเป็นอันนั้นแล้วก็
ค่ะ
ดาราเอเชียของโลกเนี่ยมาจัดโดยมี
ค่ะ
ท่านพลเอกอาทิตย์กำลังเอกตอนนั้นท่านกำลังอันนั้นมาเป็นประธานจัดให้
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมจัดได้ครั้งเดียวได้สิบห้าล้าน
โอ้ ได้รายรับเยอะเลย
จัดครั้งเดียวได้สิบล้านผมนำเงินนั้นนะมาให้ <coughs> ทุกบาททุกสตางค์เนี่ย กรมตำรวจรับมา
ค่ะ
แล้วก็ไปเคลียร์หนี้
อ
ให้กับครอบครัวสามพัน
ืม
กว่าครอบครัว
อือฮึ
ที่ กองสวัสดิการกรมตำรวจติด อยู่เช่นผู้บาดเจ็บจะได้รับ
อือฮึ
สามพัน มากน้อย
อืม
ห้าพัน อะไรอย่างนี้นะ
อืมค่ะ
หมด
อืม
นี่หมด แล้วจากนั้นเป็นก็เป็นกองทุนสวัสดิการที่มีสะสมมา ถึงปัจจุบันนี้ จำนวนมากพอสมควร
อือฮึ
จากการที่ผมนำกีฬาต่างๆมามาเล่นแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน
ค่ะ
ความตั้งใจที่จะทำงานนั้นอันนั้นเป็น ความสำเร็จที่ทำให้ครอบครัวแค่การตำรวจที่รอคอยเงินอยู่ สามพัน กว่ารายนั้น
ค่ะ
ได้รับเงิน
อือฮึ
ได้รับเงินทันใดนั้นฮะก็นั้นเป็นเรื่องนึงฉะนั้นผมถึงมีความผูกพันกับเรื่องกีฬามาตลอดชีวิต
อ๋อตั้งแต่ตอนเรียนที่ท่านบอกว่าเล่นกีฬาใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบกีฬาแล้วก็มาอย่างนี้
ค่ะ อือฮึ
แล้วในสิ่งเหล่านี้เองเนี่ย แม้ใช่ไม่ใช่เงิน มากเท่าไหร่รายละ สามพัน สองพัน ห้าพันหมื่นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
แต่สำหรับครอบครัวที่มีปัญหาขาดผู้นำครอบครัวหรือว่าแค่การตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพเนี่ยมีความหมายมากสำหรับเขา
ค่ะ อืม
เขาเขามีความหมายมากในเงิน เหล่านั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านอธิบดีณรงค์มหานนท์ตอนนั้นน่ะเบาใจเหลือเกินเรียกไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ขอบอกขอบใจว่าเออมีท่านได้บุญนะทำอย่างนี้แล้วจะได้บุญผมก็บอกว่าเป็นหน้าที่ครับ
ค่ะ
เราก็เป็นหน้าที่ หลังจากนั้นผมก็เพราะว่าตั้งแต่ รับราชการมาก็ตอนนั้น เราได้รับความช่วยเหลือจากอเมริกาพอสมควรเรื่องยูซ่อมเรื่องอะไรต่ออะไรผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ตัวแทนของกองปราบปรามติดต่อยูซ่อมอะไรอยู่กับฝรั่งอยู่
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ยาเสพติดในห่วงนั้นน่ะมีหน่วยงานของฝรั่งมาทำงานร่วมกับตำรวจไทยเนี่ยอย่างไม่เปิดเผยเนี่ยสิบกว่าประเทศ
ค่ะ อ๋อ อะฮะ
ผมก็ได้รับมอบหมาย หลังมาขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการสอบสวนกลางได้รับมอบหมายให้มาดูแล เอ่อเรื่องสายงานยาเสพติดแทนท่านเผ่าสารสิน
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทปตทจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับ การดำเนินชีวิตนั้นเนื่องจากงานตำรวจนั้นเป็นงานที่ค่อนข้างหนักนะครับการทำงานก็ส่วนหนึ่งแต่ชีวิตครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่สุด นะครับ เอ่อเพลินผมโชคดีที่ได้มี แม่บ้านนะฮะคือภรรยาและก็ลูกๆเนี่ย มีความเข้าใจ ในการที่หน้าที่การงานของผมผมก็พยายามแบ่งเวลาในเรื่องของการทำงานเมื่อมีเวลาว่างเมื่อไหร่ผมจะใช้ชีวิตกับ ลูกเมียให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยทำกิจกรรมร่วมกัน การไป อออกสังคมก็ดีหรือการเล่นกีฬาร่วมกันก็ดีเนี่ยจะเป็นสื่ออันหนึ่งและการได้ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนั้น จะเป็น ทางหนึ่งที่ทำให้ความเข้าใจระหว่างครอบครัวนั้น สมบูรณ์